สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะมาเช็คดวงนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ จะมีอะไร ดีๆเข้ามาบ้างไหมจะมีสิ่งดีๆเข้ามาบ้างไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องระวังบ้างไหมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมในเดือนกันยายนนะคะ ขอเลือกไพ่10ใบนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เป็นการแรนดอมเป็นการสุ่มนะคะมาดูกันนะคะคนที่เกิดวันจันทร์เนาะมีอะไรดีๆบ้างเอ่ยว้าวคู่รักนะคะคู่รักเนาะ มีโชคจากคนรักหรือว่าเพื่อนรักนะคะเนาะการเงินปังการเงินพุ่งนะคะการงานธุรกิจพุ่งนะคะแสงสว่างเนาะพระอาทิตย์ส่องสว่างความสดใสความเจริญรุ่งเรืองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเป็นสักขีพยานเทวดาที่คุณเคารพที่คุณบูชาประทานพรให้นะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะใบที่สองนะคะ สี่ถ้วยนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนาะเรื่องอารมณ์นะคะเนาะ ดูแบบอาจจะมีความเบื่อหน่ายไม่ได้ดั่งใจเนาะอะไรหลายๆอย่างรอบตัวนะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเนาะแล้วก็ระวัง เรื่องสุขภาพเนาะมาดูที่ใบที่3นะคะสี่เหรียญสี่เหรียญนะคะเงินงานนะคะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะสี่เหรียญได้เงินอยู่นะคะแต่ดูคุณจะแบบ มีความรู้สึกห่วงแหนกับเงินที่คุณได้มาเนาะ ใบที่4ค่ะ ราชาถือดาบนะคะความเข้มแข็งความเข้มแข็งนะคะ ความเด็ดเดี่ยวเนาะช่วงนี้นะคะการตัดสินใจอะไรนะคะคุณสามารถตัดสินใจและก็สามารถคอนโทรลอะไรได้นะคะเนาะอาจจะมี ปัญหาเกี่ยวกับ ลูกน้องบริวารให้คุณต้องจัดการให้คุณต้องเคลียร์นะคะแต่คุณเอาอยู่นะแต่คุณเอาอยู่นะคะ มาดูซิเนาะระวังนะคะสุขภาพแล้วก็ปัญหากับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเนาะ คุณจะสามารถแต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้คุณต้องมีสตินะคะคุณต้องมีสตินะคะอย่าให้หลุดเนาะต้องดึงสติตัวเองให้ได้นะคะปัญหาอะไรที่มากระทบนะคะเนาะแก้ปัญหาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและยุติธรรมนะคะคุณจะสามารถผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้มันจะอยู่กับคุณแค่ไม่นานค่ะแล้วความรู้สึกดีๆมันจะกลับมาสิ่งดีๆมันจะกลับมานะคะอะไรที่คุณขอไว้นะคะอะไรที่คุณขอพรไว้ก็จะสำเร็จนะคะเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมานะคะมีคนนำเงินมาให้มีคนนำเงินมาให้นะคะเนาะ ต้องพยายาม นิ่งให้ได้และก็แก้ไขปัญหาด้วยสตินะคะเนาะควบคุมอารมณ์โกรธหรือว่าอารมณ์โมโหของเราให้ได้นะคะและสิ่งดีๆมันจะเข้ามานะคะ เนาะเนี่ย ตัดสินใจด้วยความยุติธรรมด้วยความมีเมตตานะคะ ดูสิ ข่าวดีๆก็จะกลับมาเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรแม้แต่คนรักความรู้สึกดีๆก็จะกลับมาหาคุณหันหน้าเข้าหาคุณเหมือนเดิม ความอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณคาดหวังอยู่นะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะเนาะดึงดูดพลังงานดีๆนะคะเอาพลังงานดีๆมาใช้นะคะเนาะ ความคิดความหวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะหรือว่าเรื่องความรักก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ว้าวเห็นไหม ปังมากๆปังมากๆนะคะอะไรที่คุณขอพรไว้นะคะทำบุญขอพรนะคะเนาะการไหว้การบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆหรือว่าการร่ายรำถวายนะคะเนาะที่คุณได้ทำมาเนาะพ่อปู่แม่ย่านะคะพ่อปู่แม่ย่านะคะประทานพรให้คุณประทานพรให้คุณนะคะหากคุณทำได้หากคุณนิ่งและก็ใช้สตินะคะเนาะหากคุณนิ่งและก็ใช้สติในการแก้ปัญหาสิ่งที่จะเข้ามาปัญหาที่เข้ามานอกจากจะเป็นเรื่องของบริวารลูกน้องหรือว่า เด็กๆในบ้านนะคะความยุ่งยากความลำบากใจเนาะนะคะที่จะเกิดขึ้นและก็ให้ระวังถ้าใครที่ มีคู่คนมีคู่นะคะระมัดระวังเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องของรักซ้อน ไม่ได้เป็นดังใจเนาะนะคะมีปัญหารักซ้อนเข้ามานะคะมีปัญหารักซ้อนเข้ามาเนาะอาจจะทำให้เรากับคนรักนะคะมีปัญหาระหองระแหงและก็อาจจะห่างกันหรือว่าอาจจะห่างกันนะคะ ความรักไม่เป็นอย่างใจนะคะระวังเรื่องปัญหารักซ้อนเข้ามาเนาะแต่ถ้าเราตั้งสติได้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหานะคะและก็ทำบุญซึ่งคุณทำอยู่แล้วนะคะทำบุญสวดมนต์แผ่เมตตานะคะเนาะปัญหามันก็จะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วปัญหาที่คุณเจอค่ะมันจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วคุณก็จะเจอความรักดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ